ก็สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะ มี มีด เล็กนะครับ แต่เป็นเหล็ก ค่อนข้างหายากอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กจิกรางรถไฟนะครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ ด้ามตัวนี้เป็นด้ามไม้สัก ซองจะเป็นซองไข่เด็กนะครับมี กิฟ สำหรับหนีบเข็มขัดนะครับ ไข่เด็กก็จะมีความแข็งแรงมีมาตรฐาน ก็จะ แน่นนะครับใส่เข้าไปแล้วก็จะล็อกพอดี จะมีสองชนิดนะฮะเหล็กเหล็กจิกรางรถไฟก็คือชุดที่มีซองนะฮะซองไข่เด็ก แล้วก็ ที่เป็นปลอกไม้นะครับจะเป็น เหล็กแหนบนะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะฮะเหล็กจิกรางรถไฟนะครับผม ก็จะมีแบบด้ามพันเชือกนะครับตัวนี้มีดเล็กนะฮะ ขนาดกระทัดรัด พกซ่อนได้ดีนะครับเล่มเล็ก นี่นะฮะ เอาไว้แล่นะฮะ ไว้แล่ไว้หั่นไว้ซอยนะ ก็นักตกปลาก็พกติดตัวก็จะเหมาะนะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับแล้วก็การใช้งาน ตัวนี้ใบกว้าง สองจุดสาม เซนนะครับ จิกรางรถไฟจะเปิดคมทุกเล่มนะครับ ตัวนี้สันหนาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด มิลนะครับ ความยาว ยาวใบมีดนะครับ อ่าตีว่า ผมจะเอาถึงแค่คมแล้วกันนะฮะ ก็ สามจุดห้า นิ้วนะฮะ สามจุดห้า ยาวรวมด้ามก็ เจ็ด นิ้ว นะครับ เจ็ด นิ้วนิดๆ ก็สวยนะฮะกระทัดรัดดี สายเขียวนี่น่าจะน่าจะเหมาะนะผมว่านะ กลมประมาณนี้นะครับ แจ้งราคาไปเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้จะ เท่าไหร่ดีอะ เอฟ ซี อ่าเล่มเล็กให้อ่าหกร้อยห้าสิบ นะสองเล่มนี้นะ เล่มละหกร้อยห้าสิบบาทราคารวมส่งนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ หกร้อยห้าสิบ ก็มีเฉพาะในคลิปนี้นะครับ หมดแล้วก็ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับถ้าชุดนี้หมด นะฮะทรงคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันเชือกนะฮะ จะเป็นเชือกป่านนะฮะตัวนี้ เชือกป่านถักธรรมดา ก็สามารถเอาไป พันไหมได้นะถ้าว่าชอบแบบไหน ก็หาเชือกที่เราชอบมาแล้วก็พันก็ขนาดก็ไม่ต่างกันมาก ก็ตัวนี้สามกว้าง สามจุดสอง นะครับทิ้งกันมิลหนึ่ง ใบมีดก็ สามจุดห้า นะครับก็พอๆกันไล่ๆกันนะฮะ มีความยาวนะฮะ พอๆกัน ความหนาก็ใกล้เคียงกันแล้วครับ ก็ทำมาชุดเดียวกันนะครับ สี่จุดห้า นะครับตัวนี้ คมหวานๆนะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับสองเล่มนี้ สองเล่มนี้ราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแค่สองเล่มนะครับ คลิปเหน็บตัวนี้กลับด้านได้นะครับสามารถ ใช้ไขควงหมุนแล้วก็ย้ายข้างได้นะอยู่ที่ว่าเราถนัดข้างไหน ทั้งชุดนี้ผมจะเอาใส่ไว้ข้างนี้นะฮะ ข้างที่ผมถนัด ก็เหน็บซ้าย ดึงขวานะฮะผมถนัดมือขวาผมจะดึงอย่างนี้ นะฮะดูเล่มต่อไปนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้นะครับ ด้ามไม้สักทั้งชุดนะครับซองไข่เด็กเหล็กอาจิกรางรถไฟนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยบาท ความยาวก็นั่นแหละฮะ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใบยาว สามจุดห้า ก็ยาวรวมด้ามก็ประมาณเจ็ดนิ้วหน่อยๆ กว้างก็นะฮะ สามเซน สามจุดสอง นะครับ หนา ห้า มิล มัน ผมว่ามันสวยนะมันเหมาะมือดีแล้วก็มันเข้ากับชุด ฝักมีดนะฮะไข่เด็ก ไข่เด็กก็ค่อนข้างมีราคาอยู่แล้วนะครับวันนี้เอามาแบ่งปันนะครับ เนี่ยนะพอเสียบเข้าไปก็จะลงล็อกพอดีเลยมันมันแน่นมันดีมัน รูเราสามารถร้อยเชือกแล้วก็จะทำเป็นเอาไว้ ห้อยไว้แขวนเป็นพวงกุญแจหรืออะไรได้นะ ด้ามไม้ สักนะครับเหล็กจิกรางรถไฟนะครับเล่มนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรวมส่ง ทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ไลน์ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องใส่แอดเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็พิมพ์ อาร์ เก้า เอ็น Shop ไปเลยนะครับ ก็เล่มถัดไปนะครับตัวนี้จะยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เล่มเล็กน้ำหนักเบานะครับ พกง่ายนะครับ ตัวนี้ความกว้างใบอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า นิ้วยาวรวมด้ามก็อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับ สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้สันหนา นะ สี่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เปิดคมเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคม นี่นะฮะ มีดพกนะครับ เหมาะมือดีมาก ตัวนี้ เล่มนี้ให้แปดร้อยห้าสิบนะครับ เล่มใหญ่ ใหญ่กว่าหน่อย นะฮะ ก็ เดี๋ยวถอดไว้ก่อนอ่าตัวนี้ เล่มละแปดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อ่าใบมีดก็เหมือนกันสองตัวนี้ ความยาวไล่เลี่ยกันนะครับ หกจุดห้า นะครับยาวสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ กว้าง สามจุดห้า นะครับ หนา สี่จุดสาม ก็เล่มนี้จะปัดขาวขึ้นไปนะฮะเกือบ นะครับ ปัดขาวขึ้นมานะฮะเหลือทิ้งใบดำหน่อยหนึ่ง ราคาเท่ากันนะครับ หกจุดห้า เหมือนกันนะฮะยาวสิบเอ็ดหน่อยๆนะฮะ สิบเอ็ดนิ้วหน่อยๆ กว้างก็ ขนาดไล่เลี่ยฮะ สามจุดห้า สามจุดหก ครับ ก็ความหนา สี่จุดหนึ่ง นะฮะ สี่มิล ก็ท่านใดสนใจนะครับก็ add ไลน์นะฮะ add ไลน์เข้ามา ก็ราคาเท่ากันนะฮะเล่มเล่มอ่าเล่มยาวนะฮะ แปดร้อยห้าสิบ ก็ทีนี้ก็จะมาถึงอ่า เหล็กแหนบนะครับตัวนี้จะเป็น มีดแร่นะครับ ใหญ่นะครับ เป็น ด้ามไม้ประดู่นะครับ ยึดบุตรทองเหลืองนะตรงกันคอ แล้วส่วนกันคอนี่เป็นสแตนเลสปลอกจะเป็นไม้ประดู่นะฮะยึดด้วยหมุดทองเหลืองนะครับ เห็นนะฮะ มีดแร่นะฮะ ก็กว้างสุดเอาตรงนี้นะกว้างสุด เจ็ดจุดเจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ นะครับ ใบมีดยาว ผมเอามาถึงนี่เลยดีกว่านะฮะ เอามาถึงตรงคอมีด เอ่อ เกือบแปดนิ้วฮะเอาเป็น สิบเก้าจุดห้า นะสิบเก้าเซนครึ่งนะครับ ยาวรวมด้ามก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ สามสิบสี่จุดห้า เซน ความหนานะฮะ อ่าก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะห้า ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ดเซนนะครับตีไล่เดียวปลายนะครับ เอาไว้ งานแล่นะฮะ แล่ปลาหั่นเนื้อ ก็ตรงกับ สายงานชั้นใดนะฮะก็มีเล่มเดียวนะครับเหล็กแหนบ งานตีร้อนนะครับชุบอบคืนไฟเต็มระบบนะครับเปิดคมพร้อมใช้งานนะครับเล่มนี้ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ยึดด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับไม่มีหลุดครับ นี่ฮะปลอกไม้ไม้ประดู่ ก็เป็นตัวนี้เป็น มีดเหน็บนะครับ ด้ามจะเป็นประดู่นะฮะยึดหมุดทองเหลืองเหมือนกันนะฮะ ส่วนปลอกปลอกมีดก็จะเป็นไม้สักนะครับ นี่นะ ก็เสียบเข้าไปแล้วก็จะล็อกพอดีล็อกแน่นนะฮะ ตัวนี้ใบมีดยาว สิบ นิ้วนะครับ ก็ยาวรวมด้ามอยู่ที่ สิบหก นิ้วหรือ สี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ความกว้างของใบก็อยู่ที่ ห้า เซนนะครับ ก็หนาสุดก็อยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ ห้าจุดแปด เซน ห้าจุดแปด มิลนะครับ ก็น้ำหนักกำลังดีนะครับ ใช้งานหนักได้นะครับ ก็ทำคมแล้วนะฮะใช้งาน ก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ให้พันสองนะครับราคารวมส่งครับผม เหล็กแหนบนะฮะ สามเล่มนี้จะเหล็กแหนบทั้งหมด งานตีร้อนขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งอบคืนไฟนะครับเปิดคมเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าด้ามอีพ็อกซี่นะฮะ อ๋อเล่มนี้เป็นคลั่งนะฮะคลั่งคลั่ง เข้าแบบสูตรโบราณนะครับ บางเล่มก็จะเป็นอีพ็อกซี่นะครับ ก็ความแข็งก็พอๆกันครับ ตัวนี้จะปิดสแตนเลสหัวและท้ายนะฮะ กันคอด้ามประดู่ฝักไม้สักนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะออก number นี่นะฮะ ปลอกแบบนี้จะล็อกแน่นดีฮะ นี่นะ เล่มนี้สวยครับ อันนี้ใบยาวเกือบสิบเอ็ดนิ้วนะครับที่ว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเซนครึ่งนะครับยาวรวมด้ามก็อยู่ที่สี่สิบ สิบสี่จุดห้าหรือสิบห้า เออสิบเจ็ดเซนสิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะฮะ หรือ สี่สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ความหนาเอ้ยความความกว้างนะครับ สี่จุดแปด นะครับ หนาก็อยู่ที่ หกจุดสาม นะครับ หกจุดสาม มิล น้ำหนักดีนะครับเล่มนี้ รู้สึกจะยาวกว่าเล่มเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง นะฮะ เนี่ย เล่มนี้ให้พันสามครับราคารวมส่งนะครับ โอเคท่านใดสนใจนะครับก็ ให้ add ไลน์มานะครับ เพิ่มเพื่อน add ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับไม่ต้องใส่ at ข้างหน้านะครับพิมพ์ อาร์ เก้า เอ็น Shop ไปเลยครับ จะขึ้นโลโก้สีน้ำเงินนะครับขึ้นมาตัวเป็นรูปโลโก้ อาร์ เก้า นะครับ ก็ ช่องทางติดต่อนะฮะทางนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ แจ้งชื่อที่อยู่หรือสั่งซื้อใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพราะว่าบางทีก็ กดดูอาจจะขึ้นไม่หมดนะครับ ก็เอาให้ชัวร์ก็คือ add ไลน์มาจะดีกว่านะครับชัวร์กว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะได้เห็นรูปสินค้าชัดเจนนะฮะ จะได้เข้าใจตรงกันเห็นสินค้าตรงกันนะครับ add ไลน์มาผมจะได้ส่งคลิปหรือส่งรูปภาพสินค้านั้นๆให้ท่านได้ รับชมก่อนจะสั่งซื้อก่อนจะโอนเงินนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ